จังเลยอ่ะปกติมาห้องครัวบ่อยไหมจ๊ะ
ก็มาหาอะไรกิน
จริงเหรอ
แต่ไม่เคยเข้ามาทำใช่ไหมฮะ
ไม่เคยค่ะไม่บ่อยค่ะแม่ทำ
คุณแม่ทำใครทำคุณแม่ทำอ๋อได้ข่าวชอบอาหารรสจัด
เหรอ เหรอ
ใช่เป็นคนกินรสเผ็ด
รสเป็ดตอนนี้
เปรี้ยวๆเผ็ด
อ๋อ
มะนาวลูกหนึ่งเนี่ยตกประมาณตอนนั้นอาทิตย์ก่อนๆเราบอก5
อ่ะ
บาทใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ขึ้นแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ไปซื้อหอยขมไปปล่อยเมื่อวานนี้ชุกกลัวชีวิตรักขมขื่น
ไปปล่อยแม่น้ำหรือปล่อยลงหม้อฮะ
ปล่อยจริงๆ
อ๋อ
โอ้แม่คุณ
นิโกจะหนีนิโกจะหนีผัวพี่นิโกจะหนี
ปล่อยบอกว่าไป
เออ
จริงๆเมื่อวานนี้ชีวิตรักขมขื่นก็เลยไปที่ตลาดห้วยขวางมะนาวลูกละ12
อ่า
บาท
ตอนนี้เหรอ
โอ้ยแพงมาก
ลูกละ12 บาทตลาดห้วยขวางเขาบอกว่าจนบอกคุณมดดำซื้อเป็นโลดีกว่า
ไม่จำเป็น
แล้วจะทำยังไงตอนที่โอ้โหกินต้มยำจานหนึ่งสงสัยน้ำตาไหลอ่ะ
ไม่ต้องนี่นี่ไงคุณอา
ก็นี่ไงเรามีตัวช่วยของเรา
จริงเหรออ่ะ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวรอน้ำเดือดไปเที่ยวเหรอ
เอามาดูส่วนผสมก่อนที่เป็นเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดโ
โคน
เออเห็นคน
น้องพันเลิกชอบพระเอกลิเกยังครับเขาติดพระเอกลิเก
ก็จริงๆแล้วตอนเด็กๆค่ะ
ยังไง
ย่าพันเนี่ยเขาจะขายโจ๊กอยู่ที่งานวัดวัดหนึ่งลิเกเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกับร้านย่าพัน
ร้านขาย
ร้านขายโจ๊กค่ะพันเนี่ยก็จะไปจองแถวหน้าเลยแล้วพอเสร็จแล้วก็ทำไมเขาแต่งหน้าอะไรดูดีเนาะเป็นพระเอกลิเกแล้วแบบหน้าหวาน
โจ๊ก อยู่บนเวทีดูด
ใช่มีไฟส่องแล้วแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะที่เป็นเหมือนผู้ที่ต้องแบบรัดตรง
ี
อ่าพระเอกลิเก
นี้อะแบบ
พวงหัวมีขนนก
อะไรอย่างนั้นนะคะ
อะไรงั้นแล้วพอเราไปดูเราก็แบบหลงปลื้มเงี้ยเห
อืม
ใช่เราก็ชอบเฮ้ยหน้าตาน่ารักเนอะแบบว่าทำไมเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เป็นเด็กด้วยแล้วก็พอสักพักหนึ่งก็ขายโจ๊กอยู่แล้วช่วงนั้นเนี่ยลิเกยังไม่เล่นยังไม่มีเปิดโรงอีกวันหนึ่งกลับมาอีกวันหนึ่งก็ขายโจ๊กอยู่แล้วเขาก็มาซื้อโจ๊ก
รอ ฮะ
ก็นั่งมัดมัดมัดปุ๊บปุ๊บเงยหน้าไปดู หน้ามันคุ้นนะ
ไอ้คนเมื่อคืน
คุ้นๆแต่แบบว่าหน้าผากเขาเถิกขึ้นไปค่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่ก็เวลาแต่งกับไม่
ใช่
เออ
แล้วหน้าแบบว่าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เอ๊ะ เล่นแมนจูหรือเปล่า
สำหรับเคล็ดลับการทำต้มยำปลาหมึกให้อร่อยนะครับ นอกจากการทำน้ำต้มยำแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่การเลือกปลาหมึกให้สดๆครับ ซึ่งจะต้องเลือกจากตัวปลาหมึกแข็งไม่นิ่มนะครับ หนวดก็ต้องแข็งด้วยครับ ตาสดใสนะครับ เยื่อหุ้มตัวปลาเนี่ยจะต้องไม่มีการฉีกขาดออกครับ และที่สำคัญนะครับน้ำหมึกต้องไม่ไหลเยิ้มออกมาละครับถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ www.twister.com/yosibistro หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
อร่อยมากอร่อยมากทำไมโต๊ะไม่มีเงินซื้อโต๊ะกินข้าวเหรอฮะงานการก็มีทำทำไมไม่ซื้อโต๊ะกินข้าวฮะ
คือว่าด้วยความที่เวลาบ้านพันกินข้าวกันอาจจะกินหลายๆคนนะคะบางที
เออ
อืม
โต๊ะกินข้าวเนี่ย
มันไม่พอ
ไม่พอใช่เพราะว่าพื้นที่มันไม่กว้าง
อืม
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 เราก็เลยปูแบบนี้ดีกว่า
ถามจริงๆทำไมพันยังจะอยู่ที่นี่อยู่
เออเออ
พอดีว่าที่ตรงนี้เนี่ยมีคุณอาเนี่ยเขา อยากได้ที่ประมาณสัก30ตารางวาแต่ว่าที่ผืนนี้เขาไม่ขายเขาไม่แบ่งขาย30
อืม อืม
อืม
เขาจะขายที่ 2
อื
อ๋อ
อืม
แล้วเขาก็เป็นครอบครัวแล้วไงแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ม
เหมือนกับว่าเดี๋ยวมีครอบครัวจะไม่มีที่อยู่อะไรกันก็อยากมีบ้านของตัวเองเขาก็เลยเหมือนกับว่ามาชักชวนกันว่า
อืมอืมอืม หุ้นไหมหุ้นไหม
มา มันจริงๆไม่ได้คุณก็คือพันก็ซื้อไปเลยแล้วก็ให้เขาปลูกอยู่ไป
อ๋อ
แล้วก็ข้างๆเนี่ยพอดีว่ามันเหลือ
อืม ป่านะเนี่ยป่านะ
ไม่ได้ป่าค่ะแต่ว่าเหมือน
ป่าพันนะ
เออ
กับว่าช่วยเหลือกันเพราะว่
ช่วยญาติพี่น้องหน่อยไหม
ก็ญาติอ่ะ
นี
าแม่อยู่คนเดียวบ้านนี้บางทีมันไม่ทำงานก็ให้เขาช่วยดูแล
่ โอ้โหแค่ที่แล้วเขาปลูกไม่พอมีอพาร์ตเมนต์นะยะ
ไม่ถึงอพาร์ตเมนต์พี่เป็นแค่ห้องเช่า
โอ้โห
เป็นห้องเช่า
ก็เอ็นดู
มีผู้ชายหล่อๆไหมมีผู้ชายหล่อๆที่เขาไม่มีเงินจ่ายค่าห้องไหม
มีหมดทหารตำรวจ
โอ้ตายของดีๆมีหรือเปล่าแม่พันธุ์ที่เขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ามีไหมเดี๋ยวฉันจะไปช่วยจ่ายค่าเช่าเขาหน่อยค่าตัวฉันจะได้ขึ้นละเทปเนี้ย
มด
มี
น่าจะมีไหม
บางที่ก็ติด
มีไหม
ค่าห้องไว้อยู่มีอยู่ค่ะ
เหรอเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษามีไหมนักเรียนนักศึกษาโอ้แต่เดี๋ยวส่ง
มี
นี่
พี่ต้นไปเช็คก่อน
เขาตากกางเกงไหนอยู่เดี๋ยวแกไปเดินดู
จริงเหรอ
ตามบ้านว่าบ้านไหนเกงไหนเป็นใหญ่แกก็เข้าไปในบ้านนั้น
เอ๊ะตีฉันหรือเปล่าตีฉันหรือเปล่า
โอ๊ย
เออ
ฉันจะเบื่อจริงๆเลยพวกนี้เนี่ยนี่พอพูดถึงส้มตำดีรู้ว่าคุณนายเนี่ย
ทำไม
เขาเป็นลมในกองถ่ายนี่ยะ
เออ
เขาสามารถฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่ากลิ่นส้มตำ
จริงเหรอ
จริงๆแล้วคือถ่ายละครทัดดาวบุษยานะคะคือว่ามันต้องถ่ายกลางแดดกลางไร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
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 แล้วแบบหูร้อนแล้วแบบบางทีมันก็รู้สึกแบบล้าๆ
อืม อืม
พี่เขาก็ <laughs> ไปหาซื้อส้มตำมา
เอาเหรอให้หนูกิน
ใช่แล้วเราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันช่วยแบบทำให้เรากระปรี้กระเป๋าอะค่ะ
ส้มตำนี่คือส่วนประกอบนะฮะ แต่ตัวเมนของมันคือปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า
ใช่ที่ทำให้น้องพันธุ์แบบกระปี้กระเป๋ามีแรงคือปลาร้า
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วไม่ใช่คนเดียวพี่ปอด้วย
นี่และอีกอย่างหนึ่งเมาก่อน
อืมอะไรอีกล่ะ
หลังบ้านนอกจากจะมีปลาม
อืมี
เพื่อนมดดำอะไรต่างๆ
มีเต่ามีปลามีเต่ามีเพื่อน
นะ เขามี อะไรผลไม้รากไม้นะคะคุณนายก็ไปขโมยแถว
อ๋อ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเป็น
ลองชิมมาสิอาจจะไม่ได้ใช้ในช้อนนี้อันนู้นไปนี้
ที่ของเขาอะ อันนี้ก็ได้
เราลองกินได้ไหม
โหได้
จริงเหรอว่า
ขนุนนั่นน่ะ
จริงๆพี่
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเชื่อไหม
แซ่บปะ ไม่ต้องใช้มะนาวใช่ไหมพี่
เปรี้ยวมากไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อร่อยมากปกติเห็นเขาบอกว่าคุณแม่จะเป็นคนทำกับข้าวให้ทาน
ใช่ค่ะ
ทุกมื้อซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่
อยู่กันกี่คนครับบ้านนี้
บ้านนี้อยู่กันสองคนแต่บางทีพ่อก็จะมา
แม่ลูก
เขาเป็นครอบครัวศิลปินนะคุณ
จริงเหรอ
ทั้งบ้านเลยนะ
เอามาคุณแม่ก็ชอบร้องเพลงด้วย
คุณแม่เป็นนักร้องคุณ
อ๋อเหรอ
แต่ลีลามากคุณแม่เขาไม่หยอกนะยะ
นี่ไงนี่ไง
ตาดำๆนั่นตาแดงๆนะ
นะ
เนี่ยจะพาไปชมลีลาของคุณแม่
เราไปดูหน่อย
อยู่ตัวคนเดียวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใคร ก็แสนจะสุขสบายตามใจตัวเองไว้
พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาดูลีลาของแม่ของน้องพันช์ว่าจะเด็ดสักขนาดไหนนะครับ คุณแม่ครับ
คนที่